วันนี้ทางร้านนะครับจัด flash sale ราคาพิเศษเลยนะครับ เอาใจคุณผู้หญิงกันทุกคน นะครับ flash sale ของร้านนะครับจะเริ่มเวลา 6 โมงเย็นนะครับจนถึง 3 ทุ่ม นะ ยาวๆกันไปเลย นี่ สำหรับคุณผู้หญิงนะครับกับไดร์เป่าผมจาก Philips นะครับปกติเขาขายกันอยู่ที่ 490 บาทนะ flash sale ของเรานะครับจัดอยู่ที่เหลือ 299 นะครับแล้วก็สำหรับใครที่มีโค้ดส่งฟรีนะครับท่านก็สามารถกดใช้โค้ดได้นะครับแล้วก็วันนี้สำหรับใครนะครับที่ รับอั่งเปามานะครับก็มาอุดหนุนของร้านเราได้นะครับอันนี้จะเป็นไลฟ์ ครั้งแรกของร้านเลยนะครับ สำหรับคุณลูกค้าคนไหนนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถนะครับเข้าไปกดนะครับการแจ้งเตือนไว้ได้นะครับอีกไม่กี่ชั่วโมงอีก1ชั่วโมงนะครับประมาณ1ชั่วโมงเศษๆนะครับ ในส่วนของ สินค้า flash sale ของเรานะครับก็จะเริ่มแล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของคุณสมบัติของไดร์นะครับรุ่น BHC 010 นะครับเป็นไดร์เป่าผมจาก Philips นะครับของแท้จาก Philips Thailand เลยนะครับมาพร้อมกับการรับประกันคุณภาพนะครับถึง2ปีกันเลยนะครับ คุณสมบัติเด่นๆเลยนะครับสามารถพกพาได้ง่ายนะครับแล้วก็เป่าผม ฟังก์ชันของการเป่าผมนะครับก็จะมี3ระดับนะครับก็จะมีลมเย็นนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ โหมด TP นะครับแล้วก็ลมแรงสูงสุดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าลมเย็นของเจ้ารุ่นนี้นะครับจะอุณหภูมิประมาณอยู่ที่ 40-50 องศานะครับแล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับกำลังวัตต์อยู่ที่ 1,200 วัตต์นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดครับที่สนใจนะครับก็สามารถทักแชทมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับกับสินค้าของเรานะครับสินค้าของเราก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับวันนี้ไฮไลท์พิเศษเลยไดร์เป่าผมจาก Philips นะครับเอาใจคุณสุภาพสตรีหรือว่า คุณสุภาพบุรุษก็สามารถซื้อได้นะครับเพราะว่าใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะครับสามารถซื้อให้เป็นของขวัญในวันวาเลนไทน์ได้นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลย ดูรอบๆเครื่องนะครับนี่ 1,200 วัตต์นะครับผู้ชายก็ใช้เป่าผมได้นะครับผู้หญิงก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผมยาวผมสั้นก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ลอง เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดู อันนี้ก็ เสียง ไม่ค่อยดังมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นระดับเทอร์โบก็จะดังมาก นี่ครับเก็บง่ายนะครับ ตัวนี้ flash sale 299 นะครับ flash sale 299 flash sale จากร้านอันนี้จะเป็นกล่องนะครับ กล่องของผลิตภัณฑ์ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยครับมีการรับประกันคุณภาพถึง 2 ปี ด้านในกล่องก็จะมี ในส่วนของใบรับประกัน ให้คุณลูกค้าได้ก่อน หรือว่าจะลงทะเบียนแบบออนไลน์ก็ได้นะครับนี่อันนี้จะเป็นใบรับประกันแท้จาก Philips เลยนะครับ หรือว่าจะสามารถสแกน QR code แล้วก็ลงทะเบียนรับประกันออนไลน์ก็ได้นะครับ ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับในกล่อง ใช้ง่ายครับใช้ง่าย ตอนนี้ร้านจัด flash sale อยู่ที่ 299 บาทนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจกำลังมองหาของฝากของขวัญในวันวาเลนไทน์นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็สำหรับคุณสุภาพบุรุษนะครับ ที่ หนวดเคราเยอะเหมือนผมเนี่ยหนวดเคราก็เยอะเหมือนกัน เราก็ยังมีในส่วนของ เครื่องโกนหนวดที่จัด flash sale อยู่มีถึง 2 รุ่นเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 750 บาทนะครับ เป็นรุ่นใหม่จาก Philips ที่มาเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจก็สามารถไปกดแจ้งเตือนได้นะครับ เอาใจคุณผู้หญิงกันหน่อยนะครับ วันนี้ เผื่อใครที่รับ อั่งเปามาก็สามารถใช้ได้ เติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็สั่งซื้อกับทางร้านได้นะครับ ใครที่รับอั่งเปาเป็นเงินสดมานะครับ 299 บาทนะครับ มีโค้ดส่งฟรีก็สามารถใช้โค้ดส่งฟรีได้นะครับ กรุงเทพปริมณฑลนะครับ จะส่งภายใน 2 วันนะครับ 2 วันถึงนะครับ ส่วนต่างจังหวัดก็ประมาณ 3-4 วันนะครับ ถ้าถามว่าถ้าสินค้ามีปัญหาแล้วสามารถเคลมได้ที่ไหนนะครับ ประกันของร้านนะครับจะมี 7 วัน ถ้าสินค้ามีปัญหานะครับ ภายใน 7 วันทางร้านเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลย ลูกค้าสามารถส่งสินค้าที่มีปัญหากลับมาให้ทางร้านแล้วร้านก็ส่งตัวใหม่ให้ แต่ค่าใช้จ่ายในการส่งนะครับ ทางร้านจะเป็นคนรับผิดชอบเองนะครับ แล้วก็การรับประกัน 2 ปีนะครับ ท่านสามารถส่งได้ที่เคาน์เตอร์ Philips นะครับ ทั่วไปนะครับ ได้ นี่299 บาทนะครับ กับไดร์เป่าผมจาก Philips นะครับ